ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกันรอบที่2นะคะของวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 นะคะ เอาคลิปแนวทางนี้ก็ ลงแนวทาง ดับไปกลับบนล่าง 2 ชุดนะคะ ก็ เอาไปเป็นแนวทางในการตัดตัวเลขเนาะพี่น้อง FC นะคะ แนวทางชุดดับก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็พิจารณากันเอาเนาะพี่น้อง FC นะคะ ถ้าคิดว่า แนวทาง เลขดับที่เราลงให้นะคะถ้าดับเอาอยู่นะคะ ถ้ามั่นใจว่ามันไม่มาก็ สามารถที่จะตัดออกตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไว้ก่อนเนาะพี่น้อง FC นะคะเพราะว่าบางทีดับ มันก็ เคยหลุดนะคะพี่น้อง FC ก็ดูกันเป็นแนวทางเนาะกองฉลากไม่มีเลขดับนะคะ มีแต่เลขที่จะออกอย่างเดียวนะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะเราก็ลงแนวทางเลขติดบนให้แล้วนะคะ789นะคะเลขติดบนนะคะ ไปได้ทั้ง110หน่วยนะคะ แล้วก็3ตัวนี้จะไม่มาด้วยกันนะคะ ถ้ามาด้วยกันก็คือ มาทั้ง3ตัวเลยนะคะ ส่วนมากจะมาแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็แนวทางเลขวิ่งนะคะสูตร1สูตร2นะคะ5 6 4 9นะคะ4ตัวนี้นะคะพี่น้อง FC เอาไปเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะ เพราะว่า มาทุกงวดค่ะนะคะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติดมาให้เห็นนะคะพี่น้อง FC นะคะเพราะว่าที่มันผ่านมาแนวทางเลขวิ่ง2สูตรนี้นะคะก็เข้ากันทุกงวดค่ะนะคะ <coughs> สูตร1ไม่เข้าก็เข้าสูตร2นะคะบางงวดก็มาทั้ง2สูตรเลยก็มีค่ะนะคะก็สูตร1กับสูตร2ก็จับคู่วินกันได้นะคะ แล้วก็เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะงวดนี้ก็ให้8กับ2นะคะ ไม่ปักหลักนะคะไปได้หมดค่ะทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนล่างนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เลขวิ่งของแม่ร้อยแล้วก็เลขวิ่งสูตร1สูตร2ก็ ประกบคู่ วินกันได้ค่ะพี่น้อง FC นะคะ แนวทางเนาะ เดี๋ยวมาดู เลขดับไปกลับบนล่างต่อนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะพี่น้อง FC ก็ดับเอาอยู่ทั้ง2ชุดเลยนะคะ ดับไปกลับจะมี2ชุดค่ะ ไปกลับบนล่างนะคะ ชุดหนึ่งจะมี10คู่นะคะ ที่จริงก็เป็นเลข5คู่แหละค่ะพี่น้อง FC แต่ว่าเรากลับตัวด้วยนะคะก็เลยเป็น10คู่นะคะ แนวทางเลขดับทั้ง2ชุดนะคะ1ปีนะคะจะหลุดไม่เกิน4ครั้งนะคะ ค่ะของ ปี67นะคะ แนวทางเลขดับสูตรที่1ค่ะพี่น้อง FC มันหลุด ไปทั้งหมด5ครั้งนะคะซึ่งมันเกิน4ครั้งนะคะ แต่ว่าปี ที่มันผ่านมานะคะเลขดับนะคะทั้ง2ชุดน่ะ ปีหนึ่งก็เคยหลุดแค่ไม่เกิน เต็มที่ก็แค่4รอบนะคะก็คือยังไม่เคยเกิน5ยังไม่เคยเกิน4นะคะพี่น้อง FC ค่ะก็ดูกันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไว้ก่อนนะคะ สำหรับแนวทางชุดดับไปกลับบนล่างนะคะชุดที่1นะคะ วันที่2มกราคม2568นะคะ 3443 5225 6116 7007 8998นะคะ แล้วก็ชุดที่2ค่ะ 3993 4884 5115 6006 7227นะคะ สำหรับแนวทางชุดดับไปกับบนล่างทั้ง2ชุดนะคะงวดวันที่2มกราคม2568นะคะก็จะเป็น เลขดับชุดเดิมตัวเดิม เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยค่ะพี่น้อง FC นะคะ ได้ เลขดับตัวเดิมเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง FC ค่ะนี่ จะเป็นตัวเลขตัวเดิม นะคะทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าเลขมันออก63นะคะ63นะคะ งวดนี้มันก็เลยต้องได้เลขดับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ชุดที่2ก็เช่นกันค่ะนะคะนี่ ได้เลขดับตัวเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกตัวเช่นกันค่ะ ไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางดับ ไปกลับบนล่างนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไว้ก่อนเนาะพี่น้อง FC นะคะ เพราะว่า บางทีดับก็หลุดได้เช่นกันค่ะนะคะ ถ้าไปชนกับเลขเด่นนะคะ เด่นเกิดค่ะ ดับเอาไม่อยู่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทางบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคนละ1ไลค์1แชร์ก็ยังดีค่ะพี่น้อง FC นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นกับทางช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดินมาดูแปลงผักกันหน่อยค่ะ ผักชีเราเริ่มงามแล้วค่ะพี่น้อง FC ต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ หนาไม่เท่ากัน <laughs> ตอนหว่านเมล็ดผักชีนะคะ อาจจะหว่านไม่สม่ำเสมอกันค่ะ บางที่ก็หว่านหนา บางที่ก็หว่านน้อยนะคะ กำลังเริ่มงามและผักชี เราปลูกต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมมันไม่เกิดค่ะ ตายไปหมดแล้วต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ ปลูกแตงกวาเอาไว้ หลุมหนึ่งก็หยอดเอาไว้ 5-6 เมล็ดนะคะ 5-6 เมล็ด รู้สึกว่ามันจะงอกทุกเมล็ดเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเกิน 6 เมล็ดแน่เลย ยังไม่ได้ เอาแยกออกนะคะ เกิดทุกหลุมเลยค่ะ แตงกวา ปลูกเล่นๆค่ะ เผื่อมันได้กินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง ผักคะน้านะคะ คะน้าก็ เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ บางต้นก็ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ บางต้นก็ แคะแกนค่ะนะคะ สงสัยดินมันจะไม่งามด้วยมั้งคะเนี่ย อันนี้จะเป็นแปลง อันนี้เราเพิ่งหว่านไป กวางตุ้งดอกนะคะ กวางตุ้งดอกเหลืองนะคะ นี่ก็ แตกเยอะเลยนะคะ เกิดเยอะมากเลยค่ะ ลมพัดแรงค่ะพี่น้อง FC พัด แรงมากนะคะ หน้าหนาวนี่ ลมแรงทั้งวันเลยนะคะ แรงทั้งวันจริงๆค่ะ ดอกทองไรนะคะ ข้างบ้าน ออกดอกดีจริงๆค่ะ ออกดอกทั้งปีเลยนะคะ เนี่ยพอเวลาดอกเขาร่วงโรยไปนะคะ เดี๋ยวก็ไม่เกิน10 วันค่ะนะคะ เต็มที่ก็ประมาณ 7-8 วันนะคะ ติดช่อ ดอกออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ติดช่อดอกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานหลายวันนะคะ เป็นประมาณสัก เกือบ3 สัปดาห์นะคะ อยู่ได้นานค่ะ พอ หลังจากนั้นก็ดอกร่วงโรยนะคะ แล้วก็ติดช่อ ออกดอกมาใหม่นะคะ กันเรื่อยๆค่ะ